ถ้าให้เทียบกับอีเวนต์ในประเทศไทยเนี่ย Black Friday ก็คงจะเหมือนกับ 11.11 ที่เป็นโปรโมชั่น Marketing ออนไลน์เนาะ แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ย 11.11 มันเป็นโปรโมชั่นหรืออีเวนท์ที่ฮิตแค่ในโซนเอเชีย แต่ว่ากลับกันโซนยุโรปหรือว่าพวกอเมริกาเนี่ยเขาจะอินกับ Black Friday มากกว่า ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเล่าย้อนไปก่อนเลยว่า ที่ต่างประเทศเนี่ย Black Friday มันมีที่มามาจากหลายเหตุการณ์มาก แต่ว่าถ้าเกิดว่าลึกเกินคลิปก็จะยาวใช่ไหม ยังไงเดี๋ยวจะเล่าสั้นๆแล้วกัน ปัจจุบัน Black Friday เนี่ยมันมีเหตุการณ์ต่อมาจาก Thanksgiving ซึ่งปกติมันก็จะเป็นวันพฤหัสที่ 4 ของพฤศจิกายนทุกปีใช่ไหม ทุกคนก็จะอยู่ที่บ้านใช้เวลาครอบครัวเงี้ย ทีนี้พอวันศุกร์ซึ่งเป็นวันต่อมาเนี่ย คนก็จะจับจ่ายใช้สอยกันเยอะมาก เนื่องจากว่ามันลดราคาสุดๆเลย ตั้งแต่ 50 จนถึง 90% คล้ายๆกับแจกฟรีเลยก็ว่าได้ ซึ่ง Black Friday ในปัจจุบันเนี่ย ก็คือศุกร์ที่ 4 ของพฤศจิกายนของทุกปีนั่นแหละ มันมีผลสำรวจในปีนี้เลยนะ 2022 จากประชากรกว่า 1,000 คนในอเมริกาที่มีส่วนร่วมเนี่ย ก็คือ 3/4 หรือ 74% ของคนอเมริกันเนี่ย มีแผนที่จะไปช้อปปิ้งในวันนี้ โดยเฉลี่ยเนี่ยตั้งแต่ 2 จนถึง 5 ชั่วโมงกันเลย สำหรับพวกผู้ชายเนี่ยก็จะสนใจพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตั้งแต่พวก Smart IoT TV หรือคอมพิวเตอร์เป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าแนวโน้มของผู้หญิงเนี่ยมีความสนใจกับเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายซะมากกว่า ถ้าเป็นช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยคนจะโฟกัสไปที่ Amazon เป็นส่วนมาก แต่ถ้าเป็นร้านค้าเนี่ยที่อเมริกามีแผนที่จะไป Walmart กันมากที่สุดเนาะ ชนิดที่ว่าบางคนก็คืออินจัด จนกระทั่งรอข้ามวันข้ามคืนตั้งแต่วันขอบคุณพระเจ้าอ่ะ พอถึงเที่ยงคืนก็จะได้ช้อปปิ้งต่อเลย สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดติดตามด้วยละกัน ไปละ